วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Roblox อีกเช่นเคยนะครับ map นี้ก็เป็น map ที่มีชื่อว่า Escape Cornface นะครับ หรือน่าจะเป็นปีศาจมินเนี่ยนหรือเปล่านะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันหน่อยละกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน ไร่ข้าวโพดของไอ Cornface แล้วนะครับนะ เชีย ดูดิ ดูเสียงมันสตาร์ทเรื่อยดิ กูปิดเสียงสตาร์ทเรื่อยได้ไหมเนี่ย น่ากลัวจังครับ ดูเหมือนเราจะต้องเข้าไปในเขาวงกตนะครับนะ คราวนี้เรา อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วหลบก่อนหลบก่อน ดูดิ มาแล้ว ดูพี่ราคาคนนี่คุณผู้ชม เอาเสียงกันนะครับ อุ้ย เพื่อนตายต่อหน้าต่อตาเลยครับ ดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะขุดได้เราต้องหาพลั่วก่อนนะครับนะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเกมที่มีความคล้ายคลึงกับไอ้เคียขุดนะ ที่เราเล่นไปคราวก่อนครับ อันนี้ดูเหมือนจะง่ายกว่าตรงที่ ไอ้ตัวนั้นเนี่ย มันจะมีเสียงเลื่อยไง แต่ว่าอันนี้คือเราต้องหาแผ่นไม้มาก่อนนะ ไม่งั้นไปไม่ได้นะครับ อุ้ย มันอยู่ด้านล่างครับ เจอประตูสีแดงต้องใช้กุญแจนะครับ ลองไปหาดูกัน ยังไม่เจอของที่ใช้ทำ quest เลย เฮ้ย นี่ไงเจอข้าวโพด อ๋อ ไอ้ที่เกมนี้เราต้องเก็บข้าวโพดได้ครบ15 อันถึงจะออกไปได้ครับ ตอนนี้เสียงค่อนข้างเงียบครับ ดูเหมือนว่ามันจะไม่อยู่แถวนี้นะ โอ้ยเสียงเลื่อยมันอยู่ใกล้ๆนี้ครับ แต่อย่าไปกลัวนะคือ เฮ้ย ยี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ก็มันอยู่นู้นครับ มันกำลังวิ่งไล่คนตรงนู้น มันวิ่งไล่คนอยู่แถวนี้แหละคุณผู้ชม โอเค เจอข้าวโพดอีกอันหนึ่งครับ นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่นี้ ดูเหมือนมันจะเพิ่งผ่านตรงนี้ไปนะครับ อ๋อนี่ไง เจอข้าวโพดอีกแล้ว โอเค เสียงมันค่อนข้างดังเหมือนกันนะ ผมว่าเราเดินวนมาครบหมดแล้วนะเว้ย แต่ก็ยังหาของไม่เจอครับ หรือว่าผมมันยังมีตรงไหนที่ผมยังไม่ไปอีกวะ ตรงนี้เราก็ไปแล้วนะ ที่เดินเข้าไปจะเป็นทางตัน เราอาจจะต้องหาตามตอกซอกซอยครับ เพราะว่าเป็นเขาวงกตไง เอ๊ะนี่ก็เดินวนกลับมาที่เดิมไงเนี่ย คือเดินมาประตูเหลืองเงี้ย คือแบบมันไม่ได้ใหญ่โตเวอร์อ่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เจออะไรอ่ะ เจอสิ่วอ่ะ แล้วก็เจอข้าวโพดครับ นี่มันคือสิ่วใช่ไหมเนี่ย สิ่วไว้เจาะอะไรวะ ดูเหมือนเราต้องเข้าตามตอกออกตามรูบ่อยๆแล้วนะครับ เจอรูไหนก็วิ่งเข้าไปเลย รูไหนน่าสงสัยวิ่งเข้าไปให้หมดนะครับ ทางนี้เรามายัง อุ้ยนี่ไง เอ๊ะ สวย ซิล เจอเงินมา เก็บได้ไหมเนี่ยเก็บได้นะครับอุ้ยตรงนี้ต้องใช้บล็อกสีชมพูอ่ะ อุ้ยนี่เป็นประตูครับโอเค อ๋อนี่คืออาจจะเป็นประตูผ่านด่านนะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากอุ้ยเฮียเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ลองกลัวไหม โลยักษ์อ๋อนี่ไงได้ข้าวโพดเป็นหนึ่งอันครับได้ค้อนด้วยนะคือถ้าเรามีขวานเราต้องกลับมาทุบประตูนี้อีกครับ แต่ตอนนี้เราได้ค้อนแล้วนะเพราะนั้นเราไปครับ ออกมาแล้วโอเค เสียงมันอยู่แถวนี้ป่ะ เสียงมันอยู่แถวนี้ป่ะไม่กล้าออกไปครับ เฮียมันสตาร์ทเครื่องแรงมากครับ เจอตอกเจอซอยกูเข้าหมดอะตอนเนี้ย เพราะทางมันเป็นเขาวงกตที่งงมากครับ หรือว่าอยู่ข้างนอกนี่วะ หรือว่าค้อนมันเอามาใช้กับข้างนอกเปล่าดูดิ ไม่แน่บางทีมันอาจจะเอามาใช้กับข้างนอกก็ได้นะค้อนเนี่ย โอ้ว่าแล้วมันต้องอยู่ข้างนอกเราต้องเอาค้อนมาทุบ โอเค เราได้เคียวมากับได้ข้าวโพดนะครับ สวย ตอนนี้เราได้เคียวที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราไปตัดหญ้าตรงทางนู้นเพื่อ เข้าเส้นทางนั้นไปกันครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลว่าปลอดภัย เฮ้ยเฮียได้ยินเสียงแล้วไม่ปลอดภัยครับ ไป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 ดูเหมือนน้องก็จะมาตรงนี้เหมือนกันครับ น้องตัวเล็กคนนี้ เขาพาผมมาด้วยนะ เอ๊ะ ทำไมมันมีทางเข้าตรงนี้วะ ทางเข้าตรงนี้คือไม่ต้องใช้เคียว แล้วมันเข้ามานี่ได้เลย แล้วกูไปหาเคียวเพื่อพักเรื่องสงสัยแล้วก็เข้าไปข้างในดีกว่านะครับ เอ๊ะ อ๋อออบบี้อ่ะ ไม่ยากเท่าไหร่นะแม่งมีแต่เลือดมีแต่หนองนะที่แบบนี้นะครับ ดูเหมือนฆาตกรจัดๆเลยอะ ก็ฆาตกรแหละเพราะมันเอาเลือดไล่เสียบเราไง อุ้ย โอเค ได้อะไรหรือเปล่า ได้กุญแจแดงโอเค ข้าวโพดหนึ่งอันกุญแจแดงกุญแจแดงประตูแดงอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ใกล้ๆเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ เลี้ยวเข้ามุมนี้ไปเลยครับ กูวิ่งจนกูรู้แล้วว่าต้องไปทางไหนเนี่ยนะครับนะ เพราะแบบมันก็ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้งงมากแต่ว่า บางทีถ้าเราหาไม่ดีก็จบนะครับ โอเค อ๋อบล็อกฟ้าเพื่อเปิดประตูอ่ะ ปะ ออบบี้อีกแล้วนะครับ เป็นด่านผจญภัยอีกแล้วนะ เราต้องรีบออกจากที่นี่ ก่อนที่เจ้าฟักทองนั่นเนี่ย ฟักทองก็เฮียข้าวโพดก่อนที่ข้าวโพดนั่นมันจะจับเราได้ เอาเราไปย่างกินเอ๊ะ แม่งไม่ได้ย่างอะไรเลยเมื่อกี้นะครับ เสือกตายเอง โอ้แต่นี่น่ากลัวครับต้องเดินดีๆ อันนี้น่ากลัวต้องเดินชิดกำแพงเลยนะครับ เฮ้ อ๋อได้ขวานมาแล้วขวานนี้เอาไปทำอะไรนะอ๋อ รู้แล้วกลับไปที่วาร์ปแรกที่เราเคยเข้าไปครับ เร็วหน่อยสิวัยรุ่นใจร้อนโอเค สวยหุย ได้สีฟ้า แล้วก็ได้ข้าวโพด สีฟ้าน่าจะมาจากห้องที่เราออกมาเมื่อกี้นะก็คือ ตรงประตูสีแดงครับที่เราเข้าไป เพราะเหมือนผมเห็นกำแพงประตูสีฟ้าอยู่นะครับ ใช่ไหม จริงด้วยครับไป สวยข้าวโพด แล้วก็บล็อกแดง เอาเว้ยเหลือแค่4อันครับ เหลืออีก4อันเราจะหลบหนีจากไอ้ข้าวโพดกระโปกนี้ได้แล้วนะ สวย ได้กุญแจเหลืองแพ้ข้าวโพด1อัน ตรงนี้ก็เปิดแล้วใช่ไหมอ๋อนี่คือทางออกจุกนะครับโอเค ต่อไปก็ประตูสีเหลืองนะ มันอยู่นู่นครับโอเค ทางสะดวก โอเค ด่านออบบี้อีกแล้วด่านผจญภัย กูตาย ลูกเล่นมันเหลี่ยมเยอะหนาเตอะจริงๆเลยว่าแบบนี้เนี่ย ชอบครับชอบผมชอบ คือมันไม่น่าเบื่อดีนะ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น โอเคได้แผ่นไม้มาแล้วครับ เอ๊ะไม่ได้ข้าวโพดเหรอ เชี่ย แผ่นไม้ต้องมาใช้ตรงบันไดนี้ใช่ไหม ใช่ต้องขึ้นบันไดนี้ครับแผ่นไม้ กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้เหี้ยแค่เสียงเลื่อยสัตว์ แน่จริงก็หั่นกูให้ตายดิกูมีชีวิตเดียวด้วย โอ้นี่ไงข้าวโพดครับ ข้าวโพด แล้วก็บล็อกสามเหลี่ยมสีม่วงนะครับ สีชมพูโอเค นี่ไงเจอแล้วไม่ได้ยากแล้ว มาละ เอ๊ะ14 อันพั่ว อ๋อ พั่วเอาไว้ใช้จุดแรกที่เราเจอเลยครับ เราต้องกลับไปจุดแรกที่เราเจอ คือจุดที่พั่วอยู่ แล้วมายืนตรงนั้นนะ เราต้องกลับไปที่จุดเดิม เราต้องกลับไปจุดที่เรา เคยวิ่งไปครับตรงนี้แหละ โอเค นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นี่ไง ฮึบ เฮ้สวยห้องใต้ดินครับ นี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะได้ข้าวโพดนะ เราจะได้ออกจาก ป่าช้าและไล่เขาวงกตของไอหน้าข้าวโพดสักทีครับ นี่คืออะไรอ่ะ คือห้ามโดนใช่ไหม คือมันก็ไม่บอกนะครับนะแต่ค่าง่ายๆคือเซนส์เกมคือเฮ้ ก็คือระเบิดนั่นแหละครับนะ ระเบิดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยเมื่อกี้นะครับข้าวโพดอันสุดท้าย <laughs> Just a few more คืออะไรอ่ะ เราได้ข้าวโพดครบแล้วอ่ะ เราวิ่งออกเลยแล้วกันนะครับนะ อย่าเสียเวลาครับไป น่าจะใช่นะ นี่ไง ประตูเปิดแล้ว ลาก่อนบ๊อบ โอเค โอเคครับ งั้นสำหรับแบบนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะ เฮ้ย สนุกมากเลยอ่ะ เฮ้ย แบบหลบหนีแบบนี้ดีกว่าไอ้แบบหลบหนีแบบตะลุยผ่านด่านอีกนะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายได้ใช้ความกดดันเล็กน้อยด้วยนะครับนะ โอเค แล้วชอบเลยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดดิ่งจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะ สวัสดีครับ
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.